ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ โจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วคุณผู้ชมเย้วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะคุณผู้ชมนั่นคือเปิดคลังสินค้า Free Fire นั่นเองผมก็จะไม่รีวิวกิจกรรมนี้แล้วก็กิจกรรมก็จิที่เข้ามาเมื่อวานนะครับที่ผมไม่ได้รีวิวแต่ว่าแค่บอกกิจกรรมไปเฉยๆนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวสองกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมเออ Shopee มาทำไมเนี่ย ก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับก็เริ่มจากกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมเปิดคลังสินค้า Free Fire คุณผู้ชมครับกดเข้ามาตรงนี้เลยแล้วกดไปที่เปิดคลังสินค้าคุณผู้ชมครับนี้ ก็จริงๆมีกิจกรรมที่ว่าเติมแล้วได้กระเป๋านะแต่ว่าเมื่อกี้ผมลืมอ่านคุณผู้ชม <laughs> ก็กิจกรรมนี้คุณผู้ชมระยะเวลาหกวันนะครับระยะเวลากิจกรรมยี่สิบหกมีนาถึงวันที่หนึ่งเมษายนนะคุณผู้ชมก็คือใครที่เงินเดือนไม่ออกก็รอได้คุณผู้ชมหนึ่งเมษายนก็ยังอยู่นะครับรวมไอเทมยอดนิยมที่ต้องมีคนคิดอ๋อติด ไอ ดี ลดร้อนนะคุณผู้ชมครับรวมไอเทมยอดนิยมที่ต้องมีติด ไอ ดี นะลดร้อนรับซัมเมอร์สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกไอเทมที่ท่านต้องการจากไอเทมมากมายที่ได้รับความนิยมสามารถเลือกซื้อไอเทมได้ทุกชนิด หากพบปัญหาติดต่อ Garenafreefire ก็คือไอเทมทุกอย่างจะถูกลดราคาคุณผู้ชมครับคือลดสูงสุดคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าเออน่าจะลดไม่เท่ากันนะ บางคนก็คือบางอย่างก็ลดเยอะบางคนบางอย่างก็ลดน้อยคุณผู้ชมดูอย่างผมเนี่ยก็คือว่าอะไรที่ผมมีแล้วอะ ลดโคตรเยอะนะคุณผู้ชมครับ สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเสื้อตัวนี้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมแต่ผมไม่ต้องการ <laughs> ไอของที่ผมน่าจะอยากได้คุณผู้ชมก็คือพวกตัวโยพวกอะไรเงี้ยลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตร แล้วดูดิชุดแบบว่าชุดเนี้ยชุดแบบใส่สบงแล้วส่งพลังอะลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองโอ้โหคุณผู้ชมแบบ เกินแบบอะไรที่แบบว่าคือผมน่าจะอยากได้แน่ๆลดน้อยมากคุณผู้ชมแบบแล้วก็มีหัวโล้นคุณผู้ชมแล้วก็มีรองเท้าด้วยแต่ไม่เห็นมีหมวกฟางเลยอะ จี เอ็ม บอกมีหมวกฟางไม่เหรอเมื่อวานผมดูในคลิปปกคลิปของ จี เอ็ม มีหมวกฟางด้วย ไม่เห็นหมวกฟางคุณผู้ชมก็อันว่าผมก็จะซื้อกิจกรรมนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมครับนี่เลยตัวอีโวคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นคือกอจิ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยอยากลุ้นกอจิคุณผู้ชมก็สามารถซื้อตัวอีโวกันได้คุณผู้ชมครับแล้วก็ เหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรคุณผู้ชมครับผมเติมมาหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมเอ้ยแปดสิบหกบาทคุณผู้ชมจากเว็บขั้นเทพนะคุณผู้ชมคือลดเยอะมากเลยอีก ห้าสิบเอ็ดบาทเอาอะไรดีเนาะ ดูก่อนคุณผู้ชมครับ skin นกไฟก็อยากได้ผมยังไม่มีเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคือซื้อ skin นกไฟไป ผมจะซื้ออย่างอื่นไม่ได้เพราะ skin ปืนส่วนใหญ่ผมมีแล้ว อ่า ถ้าซื้อ skin นกไฟผมจะได้ skin ปืนอันนี้อีกสิบกล่องด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าเอา Barrett ดีกว่าคุณผู้ชมหลักๆผมเล่น Barrett เป็นปืนหลักไปแล้ว ก็เอา skin Barrett ไปสุ่มดูดีกว่าไป ลองเล่นกันดูคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมครับกิจกรรมก็จะมานี้คือใครอยากได้ส่วนใหญ่ชุดเนี้ย ชุดนี้เซ็ต เตี่ยวเซียนนะคุณผู้ชมหลายคนอยากได้หัวคุณผู้ชมก็เลยลด เหมือนจะลดเยอะนะแต่ว่ามันเป็นทั้งเซ็ตคุณผู้ชมมันก็เลยแพงนิดนึงเหลือสามร้อยเก้า สามร้อยสิบสี่เพชรถามว่าแพงไหมมันก็พอได้คุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่อยากได้จริงมันก็ถูกคุณผู้ชมเสื้อเอซุสจากปกติสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็เหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมครับไฮยาโตะเผื่อใครไม่มีชุดพี่แจ๊ดรองเท้าเปล่าคุณผู้ชมแล้วก็ หัวนิ่งนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อชุดไซตามะเป็นชุดนอนคุณผู้ชมก็สามารถซื้อหัวเหน่งที่นี่ได้คุณผู้ชมครับอันนี้กดเลื่อนแล้วจะเป็นอะไรเอาเลื่อนขึ้นบนเฉย แล้วก็มีกล่อง skin ปืนคุณผู้ชมคือถือว่าถูกนะเดี๋ยวผมต้องมาซื้อต่อแน่คุณผู้ชมไอ้พวกแบบตัวปืนพวกตัว diamond อ่ะเดี๋ยวผมเติมเงินแล้วเดี๋ยวผมมาซื้ออีกคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือผมมารีวิวคร่าวๆกับคุณผู้ชมครับก็ระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่เจ็ดวันนะคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่ครับรายละเอียดของของที่เราซื้อก็จะอยู่ตรงนี้สำหรับใครที่ซื้อแล้วของไม่เข้าตัวสามารถเอารายละเอียดตรงนี้นะครับไปยืนยันเพื่อแจ้งไปทาง call center คุณผู้ชมเพื่อขอรับของรางวัลที่เราซื้อคุณผู้ชมแล้วไม่ได้เข้านะคุณผู้ชมถ้าบอกรักก็มีนะครับถ้าดื่มชาก็มีคือแบบว่าเขารวมเอาของที่คนอยากได้คุณผู้ชมไว้ในนี้แล้วคือของที่หลายคนอยากได้อะอะไรที่เป็นของยอดฮิตอะไรที่เป็นของยอดนิยมชมที่คนอยากได้จริงๆอะถูกเอามารวมไว้นี้ไม่ว่าจะเป็น skin ปืนสัตว์เลี้ยงชมก็มีให้เลือกถึงสองตัวเลยนะสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีตัวละครนะไม่ว่าจะเป็นไฮโตคาเบล่าหรือว่าตัวละครตัวนี้ชมสายยิงหัวต้องซื้อไว้นะชมสำหรับตัวนี้นะสำหรับแบบสายยิงหัวจริงๆเพราะว่ามันลดอัตราการโดน headshot นะลด damage ของการโดนยิง headshot แล้วก็ช่วยเพิ่ม damage ในการยิง headshot ด้วยชมครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ ค่อนข้างเหมาะนะผู้ชมสำหรับสายยิงหัวแต่ผมเป็นสายอัดตัวไม่งั้นก็ไม่ใช้นะครับผู้ชม แล้วก็ skin นกไฟจริงๆก็อยากได้เดี๋ยวค่อยมาซื้อเอา TikTok มาผู้ชมครับพอดีผมเล่น TikTok แล้วเดี๋ยวนี้ ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้ผู้ชมครับไป ไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อดีกว่าผู้ชมครับนี่ต่อไปผู้ชมได้ตั๋วมาแล้วนี่ กิจกรรมที่ผมจะรีวิวต่อไปนั่นคือก๊อตจีผู้ชมอ้าวงามไส้ผู้ชม ก๊อตจีใช้ตั๋วไม่ได้ แปว ก๊อตจิใช้ตั๋วไม่ได้ ไม่ได้สุ่มคุณผู้ชม ไม่ได้สุ่มก๊อตจิให้ดู ก็ว่าผมจะรีวิวคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าผมคงไม่ได้สุ่มให้ดูนะเพราะว่าเออมันใช้ตั๋วไม่ได้ลืมไปคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมการกลับมาของชุดก๊อตจิคุณผู้ชมเข้ามาในทีมช่วงนี้คือมีหนังคุณผู้ชมเรื่องคองปะทะก็อดซิลล่าคุณผู้ชมก็คือก๊อตจิตัวใหญ่ของเราตัวก๊อตจิแบ็คคุณผู้ชมก็คือจะเป็นตัวที่มีรูปทรงคล้ายๆกับก็อดซิลล่าคุณผู้ชมสังเกตตอนก็อดซิลล่าถ้าใครไปดูหนังนี้จะรู้ว่าตอนก็อดซิลล่ากำลังจะปล่อยพลังคุณผู้ชมครับก็จะมีแสงออกมาจากครีบหลังของเขานะคุณผู้ชมก็คือจะเหมือนกับก๊อตจิแบ็คนะครับถ้าใครที่แบบว่าเป็นฝั่งก็อดซิลล่าว่าชื่นชอบในตัวก็อดซิลล่าคุณผู้ชมก็ควรจะมีก๊อตจิแบ็คตัวนี้ไว้ในครอบครองคุณผู้ชมครับเพราะว่าแลกถูกคุณผู้ชมถูกกว่าเมื่อก่อนก็คือแบบว่าเมื่อก่อนจะใช้อยู่ที่พิมพ์เขียวสามแล้วก็หินเจ็ดก้อนนะเดี๋ยวนี้ใช้พิมพ์เขียวแค่สองอันเท่านั้นแล้วก็หินอีกเจ็ดก้อนคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ใครที่แบบว่าเอ้ย อยากจะได้คุณผู้ชมครับก็ควรมีไว้ในครอบครองจริงนะสำหรับก็จิตัวนี้คุณผู้ชมบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสวยคุณผู้ชมจะเรียกได้ว่าหายากเลยก็ได้คุณผู้ชมครับจริงๆผมก็อยากจะใช้คำว่า rare แต่ว่าเดี๋ยวคนก็จะมาร้องกันอีกเอ้ยมัน rare ตรงไหนครับพี่มันไม่ rare นะครับพี่มันเคยกลับมาแล้ว คือน้องครับอะไรที่มันแบบว่า อะไรที่ไม่ได้ง่ายๆคุณผู้ชมครับสำหรับผมผมคิดว่ามันหายากหรือว่ามันไม่ได้ง่ายๆเนี่ยสำหรับผมผมก็ว่ามัน rare เหมือนคุณผู้ชมนะแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นก็จิสเมิร์ฟนะคุณผู้ชมก็สำหรับเอ้ยมินเนี่ยนสำหรับใครที่ชื่นชอบคุณผู้ชมครับตัว ตลกร้ายหรือว่าตัวลายๆนะคุณผู้ชมอย่างมินเนี่ยนนะคุณผู้ชมมินเนี่ยนมอน ก็จิคุณผู้ชมครับก็คือถ้าใครที่เป็นแบบว่าเอ้ยชอบแบบความน่ารักตลกร้ายของ ตัวร้ายกาจอย่างมินเนี่ยนมานานะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแลกตัวนี้ไว้ได้คุณผู้ชมครับพิมพ์เขียวแค่หนึ่งอันพร้อมหินสี่ก้อนก็สามารถเป็นเจ้าของก็จิมินเนี่ยนได้คุณผู้ชมครับเหลืองคุณผู้ชมครับแบบเหลืองอร่ามจริงๆนะก็จะเป็นทรงเดียวกับมินเนี่ยนคุณผู้ชมครับก็หลายคนก็ชื่นชอบในความน่ารักของก็จิตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถแลกไว้ได้แล้วก็นี่พิงก็จิชมพูคุณผู้ชมสำหรับแบบว่าใครที่แบบว่า คือหวานแหววอะชอบแบบดีแบบหวานแหววคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแบบว่าเอ้ยซื้อไว้ได้คุณผู้ชมครับสำหรับก็จิชมพูคุณผู้ชมก็ใช้แบบว่าหินสี่ก้อนแล้วก็พิมพ์เขียวหนึ่งอันเหมือนก็จิมินเนี่ยนเลยก็เป็นดีมสีชมพูที่ค่อนข้างจะน่ารักนะส่วนนี้ก็เป็นก็จิอะไรเนี่ย บูกี้แมนก็จิบูกี้แมนนึกก่อนบูกี้แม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 น พี่กำลังนึกอยู่ว่าบูกี้แมนมันคืออะไรเป็นชื่อที่พี่เคยได้ยินอยู่ บูกี้แมนบูกี้แมน เพราะว่าทรงมันเหมือนแบบเหมือนขอทานนะก็จิตัวนี้ บูกี้แมนที่แปลว่าปีศาจเหรอ บูกี้แมนเหมือนเคยได้ยินในหนังเรื่องจอห์นวิกนะเท่าที่พี่เคยได้ยินอะ เฮ้ยหรือว่ามันคืออะไรพี่ไม่แน่ใจนะใครรู้บ้างบูกี้แมนหมายถึงอะไรคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะก็สำหรับก็จิตัวนี้ก็จะเป็นดีมสีน้ำตาลคุณผู้ชมครับ ชื่อว่าบูกี้แมนก็จินะคุณผู้ชมก็จะเป็นแนวเหมือนก็จิขอทานมากกว่าพี่ว่า เหมือนแบบ <laughs> กางเกงเสื้อผ้าขาดเหลือเกินคุณผู้ชม แล้วก็ก็จิวัวคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ผมชอบคุณผู้ชมคือบอกเลยว่ามันน่ารักคุณผู้ชมแบบ เหมือนวัวคุณผู้ชมเคยมีครั้งหนึ่งที่ จี เอ็ม แจกคุณผู้ชมแบบว่าแจกให้แบบว่ายกเซิร์ฟคุณผู้ชมคือสามารถที่จะว่าเออรับได้สามวันอะ คือตอนนั้นอะวัวเต็มเซิร์ฟเลยคุณผู้ชมคือแบบ ก็จีวัวแต่เต็มเลยคุณผู้ชมไม่รู้ใครปล่อยหลุดออกมา <laughs> แล้วเป็นกิจกรรมแบบหาสมบัติไงคือแบบว่าโอ้โหเดินกันเต็มเลยคุณผู้ชมแบบน่ารักมากคุณผู้ชมสำหรับก็จิตัวนี้คือในบรรดาก็จิผมชอบตัวนี้ที่สุดนะก็จิวัวเนี่ยเพราะว่ามันน่ารักคุณผู้ชมมันดูน่ารักดีมันเป็นวัวเลยคุณผู้ชมก็ใช้หินสองก้อนพิมพ์เขียวหนึ่งอันเหมือนกับก็จิไอ้บุกกี้แมนคุณผู้ชมครับเหมือนกันนะส่วนก็จิเขียวตัวนี้คือเป็นตัวต้นฉบับที่เคยมาในตู้ Diamond Royale คุณผู้ชมคือในอดีตที่แบบว่าผู้เล่นที่แบบว่าเก่าจริงๆนะถึงจะได้แบบว่าได้ตัวนี้ตั้งแต่ตอนนั้นนะ ก็คือ Green ก็จิคุณผู้ชมได้เวลาด้วยชุดไดโนเสาร์แล้วคุณผู้ชมครับก็ตัวนี้มีชุดขาย Lazada นะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจะลองแต่งตัวเป็นก็จิคุณผู้ชมในโลกแห่งชีวิตจริงนะคุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะชุดนี้ใช้พิมพ์เขียวหนึ่งใบก็สามารถแลกได้แล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็กิจกรรมนี้ใช้ ตั๋ว อีโว ไม่ได้นะผู้ชมใช้เงินได้อย่างเดียวกิจกรรมนี้อยู่ห้าวันนะผู้ชมตั้งแต่วันวานเมื่อวานวันที่ยี่สิบห้าไปผมขอดูปฏิทินอ่ะเมื่อวานวันที่ยี่สิบห้านะผู้ชมครับอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะผู้ชมไปครับไปสี่วันนะผู้ชมนับไปจนถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ อ้ออยู่จนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะผู้ชมครับหมดระยะเวลากิจกรรมวันที่ยี่สิบแปดนะผู้ชมก็สามารถที่จะมาสุ่มเอาไว้ในครอบครองได้แล้วผู้ชมครับก็เป็นความน่ารักสดใสนะผู้ชมของก๊อตจินะผู้ชมครับที่กลับมาอีกครั้งนะครับก็ของแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะผู้ชมครับถ้าไม่สุ่มไว้ก็อาจจะเสียดายแย่นะครับผู้ชมโอเคก็ไปดูสุ่มปืนกันดีกว่าหลังจากที่เราบอกว่ารีวิวกิจกรรมกันเสร็จแล้วนี่ก็คือกล่องปืนผู้ชมที่ผมสุ่มได้ถาวรไปแล้วนี่คือกระบอกนี้เหลือแต่บาเลตนะผู้ชมมาดูกันว่าสิบกล่องถาวรไหมกล่องเดียวถาวรไปเลยสิโอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณเดือนกว่าผู้ชมก็อยากจะสุ่มให้ได้แบบ อียี่สิบสี่ชั่วโมงอีกแล้วขอเจ็ดวันบ้างก็ได้รวมๆให้ได้เล่นนานๆโอ้เจ็ดวันก็มาผู้ชมจังหวะนี้ ขอถาวรไปเลยกันสองกล่องสุดท้ายโอ้โหยังผู้ชมครับจังหวะนี้ สองกล่องไม่ออกเขาเอาบอกว่าอยากได้ถาวรต้องห้ากล่องนี่เป็นไงล่ะ เออ ถามจริง ยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถามจริง อันนี้คือ ไม่ได้กวนใช่ไหม ไม่ได้กวนจริงดิ โอ้แบบคุณผู้ชมครับ เจ็บมากคุณผู้ชมคือแบบออกยี่สิบสี่ชั่วโมงรัวๆคุณผู้ชมครับ ไม่ได้ถาวรเลยอ่ะคือตอนนี้ผมมีกี่วันแล้วเนี่ยสำหรับ Barrett นี่ผมก็เล่นบ่อยคุณผู้ชมเป็น skin ที่ผมแบบ ค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามันบวก damage โอสามสิบห้าวันกับห้าชั่วโมงซัดไปยาวๆคุณผู้ชม damage หนึ่ง reload หนึ่งคุณผู้ชมก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างดีนะส่วนตัวนี้ไม่มีอะไรคุณผู้ชมแค่สวยเฉยๆผมแลกมาจาก rank คุณผู้ชมคือ เอาไว้ดูเล่นเผื่อตัวนี้หมดนะครับคุณผู้ชมส่วนคาก็ใช้ตัวนี้อยู่เพราะมีตัวนี้คุณผู้ชมอันนี้อยู่แค่สิบชั่วโมงคืนนี้จะได้เล่นเนี่ยอัตรายิงสองจอกรหนึ่ง ใช้ตัวนี้ก็ได้อัตรายิงสองเหมือนกัน magazine หนึ่งคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมที่มีในวันนี้ก็คร่าวๆราวๆนี้คุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะ ลองไปเล่นกันดูได้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นก๊อตจี้หรือว่าเปิดคลังสินค้านี่โคตรคุ้มเลยคุณผู้ชมครับบอกเลยแล้วก็ส่วนกระเป๋าที่ว่าเติมแล้วได้ในวันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้คุณผู้ชมครับไหนเอ่ย แนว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 นี่คุณผู้ชมก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ สวยนะคุณผู้ชมค่อนข้างสวยนะกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกระเป๋าย้อมสีเฉยนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ครับ มีพี่เห็นดราม่ารอบหนึ่งคุณผู้ชมครับในเฟซพี่ว่าพี่ได้มาอยู่นะ กระเป๋าตัวนี้ใช่กระเป๋าสิทธิ์ขั้นสูงหรือเปล่ามีหลายคนสงสัยคุณผู้ชมนี่ อ่ะคล้ายๆกระเป๋าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหนึ่งใช่ไหมครับผม Happy Chicken คุณผู้ชมครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือแบบว่ากระเป๋าในซีซั่นนั้นมันจะออกเป็นสีแบบขาวๆใช่ไหมอันนี้คือเป็นแค่ของย้อมสีคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ของสิทธิ์ขั้นสูงนะไม่ต้องตกใจคุณผู้ชมของสิทธิ์ขั้นสูงยังเป็นของ rare อยู่เหมือนเดิมเพียงแค่ว่ามันสามารถย้อมสีออกมาขายได้นะ ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชม อย่าไปซีเรียสมากนะครับ ก็เอาว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยบ๊ายบายไปแล้ว นะครับ